สวัสดีครับทุกคนครับ ครูกิมวริกันคุ้มครับ ครูสอนบุคลิกภาพการพูดและการแสดงครับ วันนี้อาจจะมาลุคแปลกๆนิดนึงนะครับ เพิ่งไปงานศพมานะครับผมแล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็น โอกาสที่ดีที่เราจะได้มาพูดคุยถึงเรื่องของมารยาทในการไปงานศพกัน เพราะหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราเด็กๆใช่ไหมครับ เราก็มักจะตามคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมงานศพด้วยถูกไหมครับ แต่พอเราโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตใช่ไหมครับ คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะไม่รู้จัก เราอาจจะต้องมีความจำเป็นที่เราจะต้องเดินทางไปร่วมแสดงความเสียใจหรือแสดงความไว้อาลัยนะครับกับผู้ตายเนี่ยเพียงลำพังนะครับผมดังนั้นการที่เราไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติ หรือวิธีการวางตัวที่ถูกต้องในการไปร่วมงานศพ มันก็อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และเกิดความเคอะเขินเขินใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยมาชวนพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับครูกิมได้ลองเหมือนกับ list รายละเอียดเนี่ยนะครับออกมาประมาณสัก 12-13 ข้อนะครับผมเดี๋ยวเราลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการตรงต่อเวลาครับหลายครั้งที่เราไปร่วมงานศพเนี่ยนะครับผมเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า วัด ที่เราจะต้องไปมันอาจจะไม่ใช่วัดในละแวกใกล้ๆบ้านของเรา อาจจะต้องเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลออกไป ดังนั้นเราจะต้องเผื่อเวลาให้ดีๆนะครับผมแล้วก็ดูในเรื่องของเส้นทางให้ดีๆนะครับบริหารจัดการเวลาให้เหมาะสมให้เราไปถึงงาน ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นนะครับประมาณ 15 นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับผมดังนั้นก็จะทำให้ เราสามารถที่จะปรับตัวมีเวลาที่เราจะได้กราบศพเคารพศพนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เกิดไม่ฉุกละหุกนะฮะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดว่าวันนั้นเราจำเป็นที่จะต้องไปในนามของเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมในคืนนั้น ยิ่งจำเป็นที่จะต้องไปให้ตรงเวลามากที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเลทหรือว่าเราไปสายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมนั่นก็คือพระคุณเจ้าเองเนี่ยนะครับผม ท่านก็จะต้องสวดตามเวลาที่ได้กำหนดนัดหมายเอาไว้กับทางเจ้าภาพนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเป็นประธานแล้วเราไปถึงช้าเจ้าภาพก็ต้องหาประธานคนอื่น ขึ้นมาแทนหรือบางทีเจ้าภาพเองก็ต้องไปเป็นประธานแทนก็เกิดการที่เรามันจะสับสนวุ่นวายนะครับผมดังนั้นในเหตุการณ์นั้นเนี่ยการที่เราไปถึงก่อนก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเราด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่เกิดเหตุที่มัน วุ่นวายกับทางเจ้าภาพเองซึ่ง เขาไม่ควรจะต้องมาเสียเวลาหรือต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเรื่องเวลาสำคัญมากๆนะครับ มาที่ข้อที่2กันบ้างนะครับข้อนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแต่งกายครับนะครับชุดที่ครูใส่อยู่นะครับผมก็คือเป็นชุดที่ค่อนข้างทางการนะครับผมที่ใช้ใส่ในเรื่องของเหมือนกับ ไว้ทุกข์ในรูปแบบของสากลนะครับผมก็คือจะเป็นชุดสูทเนคไทนะครับเชิ้ตสีขาวกางเกงสแล็กแล้วก็รองเท้าหนังสีดำนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างทางการนะครับสำหรับการที่เราจะไว้อาลัยนะครับกับผู้ตายนะครับผมผู้ชายถ้าเกิดว่าไม่มีสูทนะครับสามารถใส่เป็นเชิ้ตสีขาวก็ได้นะครับเชิ้ตดำก็ได้นะครับผมแต่กางเกงต้องเป็นกางเกงสแล็กและรองเท้าคัชชูหรือรองเท้าหนังห้ามรองเท้าผ้าใบเด็ดขาดห้ามกางเกงยีนเด็ดขาดนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนนะครับผมใส่แว่นที่เป็นแว่นดำรบกวนถอดออกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผู้ชายท่านไหนที่ใส่หมวกไปนะครับผมไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่นะครับผมต้องถอดหมวกออกนะครับในการที่เราจะเข้าร่วมสวดอภิธรรมในคืนนั้นนะครับถือว่าเป็นการให้เกียรติพระคุณเจ้าแล้วก็ให้เกียรติกับผู้ตายด้วยนะครับ มาถึงสุภาพสตรีกันบ้างครับสุภาพสตรีเนี่ยนะครับผมอาจจะมีอ c เซสซอรี่หรือเครื่องประดับนะครับผมก็ต้องเป็นเครื่องประดับที่ไม่ใช่ เงาวาวนะครับผมเช่นเครื่องเพชรโอ้โหใส่กันไปเต็มคอเลยก็ไม่ควรนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมที่ นิยมกันก็จะเป็นมุกนะครับผมหรือเครื่องประดับที่ไม่ได้มีความมันวาวมากนะครับผมมีความเหมือนกับ ออกจะด้านๆนิดนึงนะครับผมสีออกจะด้านๆนิดนึงนะครับผมไม่ได้แสดงออกทางความหวือหวานะครับแล้วก็เรื่องของชุดเสื้อผ้านะครับก็ควรจะเป็นเสื้อคอกลมหรือคอวีสั้นนะครับผมไม่วียาวผ่ามาถึงขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมเป็นคอกลมนะครับหรือคอวีสั้นนะครับแล้วก็เสื้อจำเป็นที่จะต้องมีแขนเสื้อนะครับครึ่งแขนนะครับห้ามแขนกุดเด็ดขาดนะครับอย่าลืมว่าสถานที่ที่เราไปก็คือวัดดังนั้นเราต้องให้เกียรตินะครับสถานที่ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพแล้วก็ผู้ตายด้วยเช่นเดียวกันนะครับกระโปรงจะต้องเป็นกระโปรงคลุมเข่าเสมอเข่าห้ามสั้นกว่าเข่าเด็ดขาดแล้วก็ห้ามผ่าลึกนะครับผมผ่าสูงๆแบบนี้เนี่ยไม่ควรเลยนะครับรองเท้าต้องเป็นรองเท้าคัชชูนะครับส่วน ชุดทรงของเสื้อเนี่ยนะครับผมก็ควรจะเป็นผ้าที่มีเนื้อหนาขึ้นมานิดนึงห้ามเป็น C2 ด้านบนเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวครูจะลองขึ้นรูปออกไปให้ด้วยนะครับแล้วก็กระโปรงนะครับเสื้อชุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดรสอาจจะเป็น2ชิ้น1ชิ้น3ชิ้นแล้วแต่บางคนอาจจะใส่เป็นเหมือนกับเป็นเดรสแขนกุดแล้วอาจจะหาเสื้อกั๊กหรือแจ็คเก็ต เป็นคลุมมาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความสุภาพอันนั้นก็แล้วแต่แต่ไม่ควรรัดรูปมากจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่าอิริยาบถในการที่เราจะไปร่วมงานนะครับสำหรับการสวด งานศพแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องบางทีอาจจะต้องมีการย่อมีการลงไปกราบมีการนั่งลงกับพื้นนะครับก็จะได้สะดวกในการเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆครับ และสำหรับเสื้อผ้าที่เราไม่ควรใส่ไปเลยนะครับผมนั่นก็คืออย่างที่บอกไปนะครับเช่นสีสันฉูดฉาดนะครับผมถ้าเกิดว่าเจ้าภาพเขาไม่ได้แบบมีการระบุมาว่าไม่ต้องใส่งานไม่ต้องใส่งานของฉันไม่ต้องใส่สีดำมานะ นะครับก็ถือว่าเป็นความประสงค์ของผู้ตายนะครับญาติก็อาจจะมีการแจ้งมาก่อนดังนั้นเราก็อาจจะต้องเหมือนกับดู ดีๆนะครับว่างานนั้นเนี่ยเขามีรายละเอียดยังไงบ้างจะได้แต่งตัวให้ถูกต้องตามกาลเทศะครับ แล้วมาถึงข้อที่3นะครับผมเมื่อเราเดินทางมาถึงที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมีการทักทายกับเจ้าภาพนะครับผมดังนั้น สิ่งที่เราควรทำนะครับคือให้กำลังใจกับเจ้าภาพนะครับผมหรือครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับผมแต่ไม่ควรถามนะครับว่าผู้ตายเป็นอะไรตายเกิดอะไรขึ้นทำไมฉุกละหุกเร็วแบบนี้นะครับเหมือนเป็นการซ้ำเติมทำให้เจ้าภาพเขายิ่งรู้สึกมากขึ้นไปอีกแทนที่เขาจะพอจะทำใจได้เขากลับหวนคิดถึงเรื่องราวที่เขากำลังเจออีกก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมเขาก็ไม่ควรนะครับผมดังนั้นเมื่อเราทักทายเจ้าภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งรีบตรงไปกราบศพด้วยความคิดถึงใดๆก็แล้วแต่ห้ามไปกราบศพก่อนนะครับเราควรจะต้องไป กราบพระนะครับผมนะครับไปกราบพระให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเสร็จแล้วก็ค่อยมากราบศพนะครับ มาถึงขั้นตอนการกราบศพกันบ้างนะครับหลายคนเนี่ยก็สับสนนะครับไม่รู้ว่าการกราบศพที่ถูกต้องเนี่ยควรจะต้องเป็นยังไงครูแบ่งออกมาให้เป็น3หัวข้อย่อยๆนะครับหัวข้อแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่า ผู้ตายนะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับมรณภาพนะครับผมวิธีการกราบศพที่ถูกต้องนะครับผมนั่นก็คือ ผู้ชายผู้หญิงนะครับก็จะนั่งในท่าของเบญจคประดิษฐ์นะครับผมแล้วก็จะกราบนะครับ3ครั้งและที่สำคัญคือต้องแบมือนะครับผมเหมือนกับกราบพระนะครับทั่วๆไปเหมือนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับผม มาถึงหัวข้อย่อยที่2นะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ตายนะครับมีอายุมากกว่าเรานะครับผมเราก็จะนั่งในท่าเบญจางคประดิษฐ์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กราบลงไปนะครับแต่ห้ามแบมือนะครับผมนี่กราบลงไปแบบนี้นะครับเอามือลงไปจรดแบบนี้ นะฮะแต่ห้ามแบมือนะครับให้ตั้งมือเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะครับผม หัวข้อย่อยที่3นะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ตายอายุน้อยกว่าเราหรือว่าเป็นเด็กนะครับให้เราเนี่ยนะครับผมนั่งลงที่ตรงหน้าพื้นที่ที่เขาจัดเอาไว้สำหรับการเคารพศพเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งนิ่งๆนะครับสงบนิ่งอาจจะหลับตาหรืออาจจะ มองไปที่รูปภาพของผู้ตายเพื่อสื่อระลึกถึงนะครับผมก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องยกมือขึ้นมาไหว้หรือไม่ต้องกราบนะครับผมเพราะว่าผู้ตายอายุน้อยกว่าเรานะครับอาจจะ นั่งลงตรงนั้นสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยลุกออกไปก็ถือว่าเป็นการเคารพศพที่ถูกต้องครับ มาถึงข้อที่6นะครับผมก็คือเรื่องของลำดับการนั่งครับเวลาที่เราไปงานศพเนี่ยนะครับผมเก้าอี้เนี่ยก็จะถูกจัดเรียงวางกันเป็นแนวยาวเลยนะครับอาจจะเป็น4แถว2แถว3แถว6แถวก็แล้วแต่ตามพื้นที่ของศาลานั้นๆที่จะเอื้ออำนวยให้ในการจัดเก้าอี้ได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราเป็นผู้ติดตามหรือไปงานกับคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าเกิดว่าเราพอจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะครับอาจจะอายุประมาณสัก12 13พอจะดูแลตัวเองได้แล้วเวลาที่มีคนมาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารเราสามารถหยิบจับยกเองได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมเราควรจะย้ายจากที่นั่งด้านข้างนะครับเวลาที่เราไปงานใช่ไหม สมมติเวลาไปงานกับคุณพ่อคุณแม่เราก็จะนั่งอยู่ข้างๆคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วลำดับการนั่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปงานกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเราโตพอที่เราจะดูแลตัวเองได้แล้วนะครับผมเราก็จะต้อง ไปนั่งด้านหลังนะครับก็คือถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นั่งตรงนี้ข้างหน้านะครับไปนั่งที่ด้านหลังต่อจากท่านนะครับผมเหตุผลเพราะว่า เวลาที่คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่นะครับผมท่านเป็นผู้ใหญ่บางทีบางครั้งท่านอาจจะรู้จักผู้คนเยอะแยะมากมายอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับท่านแล้วท่านเนี่ยนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดคุยกับท่านเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ยเด็กกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรา คนที่เข้ามาคุยเนี่ยก็จะนั่งยองๆลงกับพื้นนะครับหรือย่อตัวลงเล็กน้อยเพื่อพูดคุยทักทายพอสังเขปนะครับผมโดยประมาณแล้วก็จะลุกออกไปถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่ข้างๆด้วยการที่ผู้ใหญ่มานั่งยองๆใกล้ๆกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเรานั่งสูงกว่าผู้ใหญ่อันนี้ก็จะดูไม่ดีนะครับผมดังนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วดูแลตัวเองได้แล้วต้องย้ายที่นั่งแล้วนะครับต้องไปนั่งด้านหลังของผู้ปกครองหรือด้านหลังของผู้ติดตามนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายังเด็กๆอยู่นะครับก็สามารถนั่งตรงกลางหรือนั่งข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับผมและในข้อ7นะครับผมระหว่างที่เรา ฟังพระคุณเจ้าสวดอภิธรรมศพในคืนระหว่างคืนนั้นนะครับสิ่งที่เป็นข้อห้ามเลยก็คือห้ามพูดคุยกันนะครับผม ไม่ว่าจะด้วยความคิดถึงไม่ได้เจอกันมานานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับห้ามพูดคุยกันเสียงดังนะครับผมให้อยู่ในอาการสำรวมแล้วก็สงบนิ่งพนมมือตลอดเวลานะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือห้ามยกกล้องขึ้นมาเซลฟี่เด็ดขาดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียมารยาทมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มีคำถามว่า ไม่ได้เจอกับเพื่อนตั้งนานนะครับอยากจะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับผมก็ต้องรอให้เสร็จพิธีกรรมทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วถึงจะสามารถที่จะเซลฟี่ถ่ายรูปกันได้นะครับผมแต่ก็ยังคงอยู่ในอาการที่สำรวมนะครับผมไม่เอิกกระเริกไม่โวยวายเสียงดังหรือไม่พูดคุยกันจนแบบ เสียบรรยากาศนะครับผมดังนั้นเราควรอยู่ในบรรยากาศที่สงบแล้วก็สำรวมนะครับเพราะอย่าลืมว่าสถานที่ที่เราอยู่ก็เป็นวัดนะครับผมดังนั้นไม่ควรเด็ดขาดนะครับผมที่จะมารื่นเริงกันมากมายถ้าเกิดคิดถึงมากเดี๋ยวไปนอกรอบอาจจะไปร้านข้าวต้มใกล้ๆหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ค่อยเฮฮาพูดคุยกันให้เต็มที่อันนั้นน่าจะเหมาะสมกว่าครับ มาถึงข้อ8กันบ้างนะครับผมเวลาที่เราไปงานศพเนี่ยนะครับเราก็มักจะเห็นว่าจะมีพวงหรีดจากหลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นบุคคลองค์กรที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าที่ผู้ตายเนี่ยเคยทำงานร่วมด้วยนะครับผมก็จะส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความไว้อาลัยและแสดงความเสียใจกับผู้ตายนะครับผมอยู่ที่ด้านหน้าสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยนะครับนั่นก็คือการวิจารณ์พวงหรีดหรือการชมพวงหรีดว่าพวงหรีดของบริษัทนั้นสวยกว่าบริษัทนี้ดอกไม้ตรงนี้สวยกว่า บางคนเนี่ยถือว่าการชมพวงหรีดว่าสวยเนี่ยถือว่าเป็น
ถือว่าเป็นลางนะครับ
เราก็ไม่ควรที่จะไปชมแบบนั้นนะครับผมแล้วก็การที่เราไปวิจารณ์พวงหรีดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นเดียวกันเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนที่นั่งอยู่ด้านข้างซ้ายข้างขวาของเราเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็น คนที่มาจากบริษัทที่เรากำลังวิจารณ์พวงหรีดเขาอยู่ก็ได้ดังนั้นก็จะดูไม่น่ารักเลยแล้วก็ไม่ควรทำนะครับผมสำหรับการวิจารณ์พวงหรีดนะครับ มาถึงข้อ9นะครับผมการที่เราไปลามาไหว้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมดังนั้นการที่เราไปร่วมงานสวดอภิธรรมนะครับผมหรือว่าการไปฟัง พระสวดงานศพแบบนี้เนี่ยก่อนที่เราจะกลับนี่นะครับผมเราก็ลาศพนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ลาศพบางคนลาศพอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกแต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องลาเจ้าภาพนะครับผมเพราะหลายครั้งเนี่ยเรากลับไปก่อนบางทีเจ้าภาพก็ไม่รู้ว่าเรากลับไปหรือยังบางทีอาจจะมีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกันต่ออีกนิดหน่อยนะครับผมหรือ เป็นห่วงเราว่าเราเดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพแล้วหรือยังยังไม่ได้ส่งเลยก็ดูเสียมารยาทเพื่อไม่ให้เป็น ความกังวลต่อเจ้าภาพนะครับผมก็ควรจะไปลาเจ้าภาพให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับ และข้อ10ครับผมนั่นก็คือเวลาที่เรามาร่วมงานในวันเผานะครับผมสิ่งที่เราไม่ควรส่งต่อเลยก็คือดอกไม้จันทร์ครับถือว่าเป็นรางเหมือนกันนะครับแล้วบางคนเนี่ยซีเรียสมากๆเลยนะครับการที่หยิบดอกไม้จันทร์แล้วส่งต่อไปเนี่ยเหมือนเราส่งงานต่อเหมือนเป็นรับไม้ผลัดกันนะครับแบบนี้ก็ไม่ควรดังนั้นไม่ต้องแสดงความมีน้ำใจในช่วงเวลานั้นนะครับผมของใครของ ใครของมันนะครับผมหยิบแล้วก็เดินขึ้นอย่างเดียวนะครับหยิบแล้วก็เดินขึ้นเมรุได้เลยนะครับผมไม่ต้องส่งต่อนะครับผมเพราะจะเป็นรางที่ไม่ดีอย่างที่บอกไปนะครับไม่ควรทำนะฮะแล้วก็บางทีบางครั้งถ้าเราส่งต่อให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะดุเราก็ได้นะครับว่าไม่ควรทำให้เอากลับไปคืนนะครับผมเดี๋ยวหยิบเองนะฮะดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นข้อเรียนรู้นะครับผมไม่ควรทำเนาะ โอเคครับผมแล้วมาถึงข้อที่11นะครับผมการที่เราไปร่วมงาน ศพแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราไม่ควรทำอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการไปซักไซ้ประวัตินะครับผมว่าผู้ตายเป็นอะไรตายนะครับเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงบ้างวีรกรรมของผู้ตายหรือพูดเรื่องที่ไม่ดีต่อผู้ตายอันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าเราจะ อยู่ในส่วนไหนของงานก็แล้วแต่ดังนั้นในการไปร่วมงานศพเนี่ยนะครับผมเราควรอยู่ในอาการสำรวมนะครับผมแล้วก็สงบนิ่งนะครับผมแล้วก็ไม่เอิกกระเริกนะครับผมไม่แสดงความสนุกสนานเฮฮาเพราะว่าจะเป็นการที่ไม่ให้เกียรติต่อผู้ตายแล้วก็ไม่ให้เกียรติต่อเจ้าภาพด้วยแล้วก็อย่าลืมว่า ในสถานการณ์นั้นเนี่ยมันก็ควรอยู่ในเรื่องของความโศกเศร้าดังนั้นเราก็ควรจะมีความสุภาพเรียบร้อยแล้วก็สำรวมในอากัปกิริยาของเราให้อยู่ใน ความเรียบร้อยในการร่วมพิธีนั้นน่าจะน่ารักกว่านะครับผม ครับแล้วมาถึงข้อ12นะครับผมนั่นก็คือมารยาทในการถ่ายรูปหน้าพิธีนะครับผมเวลาที่เราไปร่วมงานศพเนี่ยหลายครั้งเราอาจจะ ถ่ายรูปหน้าพิธีนะครับผมที่มีโลงศพอยู่ด้านหลังนะครับผม ก่อนที่งานจะเริ่มหรือบางคนก็จะถ่ายหลังงานเริ่มอันนี้แล้วแต่ความสะดวกแต่สิ่งหนึ่งก็คือที่เราไม่ควรทำเลยนะครับนั่นก็คือยิ้มเห็นฟันนะครับผมอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับดังนั้นเราควรจะอมยิ้มเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ใช่หน้านิ่งไปเลยแบบนี้นะฮะ มันเหมือนแบบ มันดูไม่ค่อยดีนะครับผมดังนั้นก็อมยิ้มเล็กน้อยนะครับผมพอมีมารยาทนะครับผมแล้วก็ไม่น่านิ่งมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจัด เสื้อผ้าของเราให้เรียบร้อยนะครับผมอย่าให้มี เห็นขาหรือกระโปรงเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของท่านั่งท่าทางมือของเรานะครับไม่เอาไปวางไว้ที่ หน้าขาลักษณะแบบนี้ให้ประสานรวมกันและมาอยู่ที่ด้านหน้านะครับผมอันนี้ก็จะดูเรียบร้อยมากกว่าที่สำคัญเลยก็คือว่าห้ามนั่งขัดสมาธินะครับผมให้นั่งท่าเทพธิดาหรือนั่งท่าเทพบุตรอันนี้ก็จะดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับผมนั่นก็คือมารยาทในการใส่ซองครับหลายครั้งเนี่ยนะครับเรามักจะได้ยินว่าใส่ซองมาใส่ซองกลับใช่ไหมครับให้500ให้กับ600ให้500ให้กับ500นะครับเหมือนช่วยงานกันนะครับผมแต่ด้วยยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมหลายครั้งเนี่ยเราโดนเหมือนกับภาษีสังคมเนาะดังนั้นในเดือนนี้เราโดนภาษีสังคม5งานและงานแต่งก็ฟาดไป4และงานศพนี่ก็ฟาดไป1และเดี๋ยวแม่บางคนโดนงานบวชอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นในเรื่องของภาษีสังคมเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นเราควรที่ต้องดูกำลังของเราเองแล้วก็ใส่ตามกำลังของเรานะครับอย่ามองว่าโอ้เดี๋ยวใส่200 100นึงเขาก็จะดูน่าเกลียดนะครับโดยมาตรฐานเราก็ยึดที่ตัวเราที่เราสะดวกนั่นแหละนะครับไม่ต้องถึงขนาดที่เราจะต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาเพื่อที่ต้องมาใส่ซองแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพรู้เนี่ยเจ้าภาพก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะต้องให้เราเนี่ยเหมือนกับเป็นภาระให้กับเราขนาดนั้นดังนั้นเราสะดวก300 400 500ก็ใส่ตามนั้นได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปยึดติดเพราะผมคิดว่าการที่เจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นการจัดงานแต่งงานบวชงานศพหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของเหมือนกับเรามีใจที่เราอยากจะร่วมบุญด้วยอยากจะช่วยงานด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้ำใจของแขกที่มางานนะครับผมโดย การปฏิบัติแล้วทางเจ้าภาพเองเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเรียกร้องนะครับผมว่าจะต้องใส่500เท่านั้นเท่านั้นเท่านี้แบบนี้เนี่ยก็จะสร้างความอึดอัดใจให้กับผู้มาร่วมงานนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้อาจจะดูพูดยาวพูดเยอะสักหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าครูเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะต้องไป ร่วมเคารพศพคนเดียวนะครับผมจะได้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะถูกต้องจะได้ไม่เคอะเขินเขินแล้วก็ได้มีความมั่นใจในการวางตัวในที่สาธารณะได้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตครูไปเจออะไรที่เป็นเกร็ดความรู้หรือเป็นเรื่องราวดีๆก็จะเอามาแชร์ให้กับ ผู้ที่ติดตามเพจนะครับของครูกิมให้ได้รู้กันเรื่อยๆนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยในเรื่องของการวางตัวในการไปร่วมงานศพเนี่ยก็สามารถที่จะฝากคำถามแล้วก็เขียนเอาไว้นะครับเผื่อว่าคำถามของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่า จะได้เป็นพื้นที่อันหนึ่งที่ครูจะได้พูดนอกเหนือจากสิ่งที่ครูไม่ได้พูดไปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้แยกย้ายกันพักผ่อนนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจว่าเดี๋ยวพอ ตัดต่ออะไรเรียบร้อยก็น่าจะลงวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็ทุกๆคนก็คงจะได้ดูกันนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ